อากาศดีมากจังหวัดเชียงใหม่ สดชื่น
สวยจริงๆเลยค่ะ ตอนนี้ฝนตกนะคะ
อู้ยปลาตัวใหญ่มากเลยอะ ไม่รู้มาดูมันมีตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้สิปลาครับ
<laughs> จริงเหรอ ถ้าปลาตัวเมียล่ะ
ปลาครับไม่มี
<laughs> นี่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 สวยมากเลยอะ
ห้องนั้นยังมีไหม ได้
อืม น่ากินมาก สุกี้ทะเลผัดแห้ง
เอาไป
สวัสดีค่ะ พบกับช่องบัวพาเที่ยวนะคะ อี พี นี้นะคะ ต่อจาก อี พี ที่เรารีวิวเส้นทางพาทุกคนเข้ามาตัวจังหวัดเชียงใหม่กันนะคะ ตอนนี้เราก็พาทุกคนมาถึงที่พักของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราพักกันที่ Post and Pay นะคะทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูห้องพักกันข้างบนค่ะ วันนี้เราได้ห้องพักชั้น
ห้องนั้นยังมีไหม
สามนะคะทุกคน โอเคค่ะ
ได้
โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราได้ห้องพักชั้นสามนะคะ เป็นห้องสามศูนย์ห้านะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูห้องพักกันเลยค่ะ โอเค เข้ามาแล้วก็จะเจอห้องพักแบบ ใหญ่กว้างมาก เป็นแบบ standard เลยเนาะ คือเราจองมาในราคา เอ้ย เราไม่ได้จอง เรามา walk in เลย เพราะว่าทริปนี้คือเราไม่ได้แบบ ล่วงหน้า มีแผนล่วงหน้า คืออยากมาเที่ยวก็มาเที่ยว ขออนุญาตเปิดไฟ อันนี้จะมีเป็นแบบโต๊ะนั่งแบบนี้ด้วยนะคะทุกคน อ่า ก็จะมีกระจกบานใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็มี ตรงนี้จะเป็นการน้ำร้อน มีแก้ว มีแก้วให้ตรงนี้ แล้วก็มีตู้เย็นเล็กๆตรงนี้ สิ่งอำนวยความสะดวกครบเลยนะคะ มีน้ำให้สองขวด แล้วก็ มีไดร์เป่าผมนะคะ ผู้หญิง ไม่ต้องพกมาค่ะ แล้วก็เตียง king size เลยนะคะ กี่ฟุตเนี่ย หกฟุต ไอ้ โอ้ย มาเหนื่อยๆวันนี้ต้องนอนค่ะ พักผ่อน แล้วก็มาดูวิวข้างนอกกันนะคะ จะเป็นกระจกบานใหญ่ๆเลยค่ะ กว้างมาก สามารถมองเห็นดอยสุเทพนะคะทุกคน วันนี้เราเลือกพักใกล้ดอยสุเทพนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวคืนนี้อาจจะพาทุกคนไปดู อะไรนะเขาเรียกดาวบนดิน โอเค เดี๋ยวมาดูห้องน้ำกันต่อค่ะ
ก็จะมีรองเท้าให้สำหรับเราใส่ลงไปข้างล่างเนาะ ก็มีเสื้อ เดี๋ยวมาดูห้องน้ำกันต่อ ห้องน้ำก็จะแบบสะอาดสะอาดมาก มี ที่ครอบผม แล้วก็จะมีเป็น สบู่อาบน้ำนะคะ แล้วก็มีเป็น แยกเป็นโซนเปียกโซนแห้ง แล้วก็มี shower ค่ะ ตามนี้นะคะ ผ้าเช็ดตัวอยู่ข้างบนนะคะ ถือว่าโอเคนะคะ ในราคาที่เราจองมาวันนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ รวมอาหารเช้าค่ะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะรีวิวอาหารเช้าให้ทุกคนดูอีกทีนึงนะคะว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะคะคนหลังจากเข้าที่พักเรียบร้อยแล้วก็อาบน้ำร่างกายสดชื่น แล้วก็เดี๋ยวพาทุกคนนะคะ ไปดูวิวสวยๆนะคะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยนะคะ ตรงนี้ก็ใครมาก็สามารถแวะมากราบไหว้สักการะกันได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูวิวสวยๆกันเลย ทุกคนคะ ตอนนี้ก็พาทุกคนมาถึงจุดชมวิวแล้วนะคะ ที่สามารถมองเห็นตัวเมืองเชียงใหม่รอบๆเลยนะคะ บอกเลยว่าสวยและงดงามมากๆ คุณค่าแก่การมาชมค่ะ ก่อนจะขึ้นดอยสุเทพนะคะ จุดนี้ บอกเลยว่า สวยจริงๆเลยค่ะ อาจจะมีต้นไม้ปกคลุม เพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่นะคะ อาจจะมองไม่เห็นวิวเต็มเท่าไหร่นะคะ ใครมาเชียงใหม่ก็อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปกันได้นะคะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังค่ะ หลังจากพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมวิวสวยๆกันแล้ว ตอนนี้ท้องก็เริ่มหิวกันแล้ว วันนี้พาทุกคนแวะมาที่หลังมอชอจังหวัดเชียงใหม่ เขาบอกที่นี่มีร้านเด็ดร้านดังหลายๆร้านเลยค่ะ วันนี้เราเลือกที่ซุกี้ช้างเผือกนะคะ อยากจะลิ้มลองดูเขาบอกซุกี้ที่นี่อร่อยมาก พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยค่ะ เวลาเปิดปิดก็ตามนี้เลยนะคะ ทุกคน เก้าโมงจนถึงเที่ยงคืน วันนี้ลูกค้าค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ แต่ทางร้านก็บริหารจัดการได้ดีมาก เพราะว่าที่นี่เขาจะมีทั้งพวกแอปพลิเคชัน แล้วก็ลูกค้าที่ walk in เข้ามานะคะ แต่ก่อนที่เราจะมานั่งทานซุกี้ช้างเผือกเขาก็จะมีแจกบัตรคิวนะคะ เพื่อที่จะไม่เป็นการซับซ้อนกับพวกแอปพลิเคชันนะคะทุกคน แต่ว่ารอไม่นานก็ได้คิวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูข้างในกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อืม น่ากินมาก ซุกี้ทะเลผัดแห้ง สั่งเหมือนกันเลย
ได้ลองแล้วนะคะทุกคนซุกี้ทะเลช้างเผือก หลังมอชอจังหวัดเชียงใหม่ ใครไปจังหวัดเชียงใหม่ก็อย่าลืมแวะไปฝากท้องกันได้นะ บอกเลยว่าอร่อยจริง หลังจากทานซุกี้เรียบร้อยนะคะ ก็เดินออกมาแล้วก็จะเจอแบบบูธขายของเยอะแยะมากมายเลยนะคะ จุดนี้ ก็คืนนี้ขอตัวกลับห้องแล้วก็พักผ่อนกันนะคะ กุ๊ดไนท์ค่ะทุกคน
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นดาดฟ้าของโรงแรมนะคะ อยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ วันนี้ก็อากาศดีเหมือนเดิมนะคะ ท้องฟ้าโปร่งโล่งสบาย เดี๋ยวเช้านี้จะพาทุกคนไปทานอาหารที่โรงแรมกันค่ะว่าไลน์บุฟเฟ่ที่นี่จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เพราะว่าอ่าคนค่อนข้างพักไม่ค่อยเยอะถ้าเป็นวันธรรมดา แต่หนูคิดว่ามันดีนะคะ เพราะว่ามันไม่วุ่นวาย หนูชอบ และทุกคนดูวิวข้างหลังจะเป็นวิวของดอยสุเทพนะคะ มุมสวยมากค่ะที่นี่ ใครมาเชียงใหม่ก็อย่าลืมแวะมาพักผ่อนฮีลใจไปด้วยกันนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปทานอาหารเช้ากันค่ะ เดี๋ยวไปที่อื่นกันต่อเนาะ เพราะว่าวันนี้เรามีแผนไปหลายที่เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นที่ไหนกันบ้างนะคะทุกคน เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปทานอาหารเช้ากันที่โรงแรมกันต่อค่ะ เดี๋ยวมาดูไลน์บุฟเฟ่กัน ส่วนจุดนี้ก็จะเป็นน้ำดื่ม อันนี้ฟรีนะคะ ตลอดเลย ใครที่อยากหิวน้ำกระหายน้ำก็สามารถมาหยิบได้เลยส่วนนี้จะเป็นห้องอาหารของทางโรงแรมนะคะ ก็จะเป็นแบบมุดดีมาก ในส่วนนี้จะเป็นผลไม้ มีสับปะรด มีแอปเปิ้ล มีสลัด ส่วนนี้จะเป็นมุมกาแฟนะคะ สามารถมากดทานกันได้นะคะ ก็จะมีคาปูชิโน่ ลาเต้ กาแฟดำมอคค่า ช็อกโกแลต ชานมนะคะ จุดนี้ มีน้ำส้ม น้ำองุ่น น้ำฝรั่งนะ น้ำเปล่า อันนี้จะเป็นอาหารมื้อเช้าทางโรงแรมนะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็มีผลไม้ มีสลัด มีขาไก่ ผัดวุ้นเส้นไข่ดาว และขนมปังปิ้งค่ะ เดี๋ยวมาทานกันนะคะทุกคน วันนี้หนูแบบราดมาเลยค่ะ แบบไข่ดาววุ้นเส้นแล้วก็ข้าวเลยนะคะ กินก่อนออกเดินทางจะได้มีแรง อร่อย ผัดวุ้นเส้นอร่อย มุมนี้นะคะทุกคนจะเป็นสระว่ายน้ำส่วนกลางของทางที่พักนะคะ จะเป็นระบบน้ำเกลือนะคะทุกคน ก็สามารถมาว่ายน้ำพักผ่อนหย่อนใจได้ เด็กๆก็ว่ายได้นะคะ โอเค จุดนี้สวยมาก ตรงนี้มีปลาคาร์ฟด้วยนะ อู้ปลาตัวใหญ่มากเลยอะ
ปลาตัวผู้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้มาดูมันมีตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้สิปลาครับ
<laughs> จริงเหรอ ถ้าปลาตัวเมียล่ะ
ปลาครับไม่มี
<laughs> นี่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 สวยมากเลยอะ แพนหน่อยดิ อืม สวยมาก เนี่ย ก็เป็นแบบที่พักที่หนูว่ามันตอบโจทย์สำหรับคนที่จะขึ้นไปไหว้พระที่ดอยสุเทพ แล้วก็สามารถไปที่เออดอยอินทนนท์ก็ไปได้เนาะ ห่างจากตัวเมืองนิดหน่อย แต่ว่าก็สามารถขับรถไปที่ตัวเมืองได้ มันก็ได้แบบไม่วุ่นวาย ผ่อนคลายไปในตัว
โอเคค่ะทุกคนหลังจากเราเช็คเอาท์ออกจากที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเช้านี้พาทุกคนแวะไปไหว้พระทำบุญเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตก่อนนะคะ เป็นวัดที่บัวอยากจะพาทุกคนไปจริงๆ เพราะวัดเนี่ยทั้งมีความร่มรื่น เงียบสงบแล้วก็เย็นสบายมากๆเลยนะคะ เป็นวัดที่อยู่คู่กับชาวเชียงใหม่เป็นเวลานานมากเลยนะคะทุกคน แต่สำหรับ อี พี นี้นะคะทุกคนขอตัวไปก่อนแล้วเจอกัน อี พี หน้าทุกคน บ๊ายบาย
คนดูวิวค่ะ
อากาศดีมากเลยค่ะ จังหวัดเชียงใหม่
สวยจริงๆเลยค่ะ
สดชื่น
ตอนนี้ฝนตกนะคะ